แหย่ปลาอ่ะาครับแห่จะบาหรือไม่บาครับนำแนวจะนำแนวครับปลาผมนะครับผันหนึ่งอะ่ะลงทุนไปเลยนะครับจะทไหนหรือ่านไปมัย่รู้

อ,อ่าแห่น่ <S 2> <S 2> เาเกินไอ้บุงขึ้นกันแล้วสีเปียกเลยน้ำมินเเปียกเลยที่นี่เอง เอาแล้วน้ำหนึ่งข้าแล้วเอามารัางแขนอีกนี่มีดินๆโอ้ยมีมีมีตัวเอ้ยมีเอ,เอาอะไรมาใส่เหรอน,รอนี่ติดตัวอะไร

เออได้ยมาแล้วอู้ตัวมันเลยอู้ใหญ่เพียบเลยตีตัวมาไปเร็วเย่จับมันได้บ็อกว้าวอุ้ตัวใหญ่เนี่ยอาถือต้องต่อเลยอใส่กอนอยักขโมยปลาหน่ยโอ้ยปลาตัวไปเอกเลยตหมาตัวแค่นี้ี่สิบอ่ะ มีตัวเป็นลอยแล้วเนี่ยเฮ <ๆๆ S 1> <c oughs> ้ยลองด้วยเดือดจับไหมมีมจับได้เหมือนกันเป็นมิ่งๆไหมเป็นไรมิ่งไหมตัวถิ่มเลยเนี่ยๆๆๆๆตัวใหญ <c oughs> ่กว่าเก่าดีกว่าตัวใหญ่กว่าเก่ายี่มันอยู่นานเลยวะเฮ้ยทีเท่า, <c oughs> าที่ท้องที่สามเดือนหรือมั้งเนี่ย <c oughs> <ห>สามสี่ว <c oughs> <ส>่าจะที่บ้านไม่มีว่าจะเรียงให้มันเท่าเด็กแหละ โดนถมกันทีน่ปะไปมีลายแดงเลยเลยวะนี่อะกระปองซี่ดีนะนะเฮ้ย <h ih ih> นอนแดงนอนแดงนำเสียอี๋ปากกัดจมาะเลยเนี่ยกระปองอะไรเอามาก่อนพิม <h ih ih> มันพิมกันเองปองไปไปไดิปองไปพอย้ายก็ได้ข,อข,อขอ้อพอย้ายนะ 哎，放这么